เอาสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้ผมจะมาสอนสร้างทีวีที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เลย ตึ๊ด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 ดูครับ ทีวีไม่มีเสียงเพลงครับมันก็ทำให้เหมือนครับดูไปครับ มันมีอย่างงี้ใช่ปะอ่ะไปดูวิธีทำกันเลย อุปกรณ์อย่างแรก spawner ครับ แล้วก็ ไข่แก๊ส บล็อกสีอะไรก็ได้ แล้วก็ บล็อกไม้แล้วก็ รูป แล้วก็ปุ่มนี้ครับ ปุ่ม เลยครับวางเป็น3x3ครับ 3x3คุณรู้จักไหมครับ1 2 1 2ไม่เสียงอัพอะถ้าไม่เสียงรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยครับเพราะตาผมกำลังดูทีวีอยู่นะครับก็เอาไข่แก๊สวางไปเลยครับนี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ วางไปงี้เลยครับทีนี้ก็ บล็อกอะไรก็ได้ครับมาวางตรงนี้ ไม่ใช่ครับวางตรงนี้เลยครับ ครับวางไปปุ๊บปุ๊บ ให้เป็น3x3เลยครับ วางไปตามผมเลยครับ คือตรงนี้ผมคุณจะเอาบล็อกอะไรก็เรื่องของคุณนะครับแต่ผมจะเอาเป็นบล็อกไม้ บล็อกไม้มันหาง่ายดีแต่นี่ครับคุณจะเอาเป็นไม้ก็ได้แต่ ผมไม่อยากให้มันซ้ำสีกันครับเลยเอาเป็นบล็อกสีส้ม ครับมันก็จะ เหมือน กับอันนี้แล้วใช่ไหมอันนี้มัน4x4นี่ผมจะ3x3ครับ เมื่อกี้มันได้แล้วครับ ไม่ได้ครับ นี่ก็ไม่ได้ครับ นี่ครับ มานี่ครับ แล้วคุณก็ แต่งลำโพงเองครับดูครับ ดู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 นะครับ มันก็จะมีคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ